เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ แมนยูไนเต็ดบุกเสมออาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อศูนย์แบ่งกันทีมละหนึ่งแต้ม เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของกองทัพปีศาจแดงนัดนี้ต้องบุกมาเยือนอาร์เซนอล ก่อนเกมต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านค่อนข้างจะฟอร์มดีทีเดียวหลังจากไม่แพ้ใครมาแล้ว หก เกมติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีกส่วนทางทัพปีศาจแดงก็ต้องพยายามคว้าชัยชนะให้ได้เพื่อไล่จี้แมนซิตี้ที่ทำแต้มทิ้งห่างไป สี่ คะแนนแล้วก่อนจะลงแข่ง โดยเกมนี้โอเลกุน่าโซชามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวันเป็นดาบิดเดเคอาร์ สี่กองหลังมีอารอนวานบิซากา ลุคชอ แฮร์รี่แม็กไกวร์และก็วิกตอร์ลินเดเลฟสองมิดฟิลด์คู่กลางเป็นเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเน่สามตัวรุกมีบรูโน่ fernandes มาคัสแรชฟอร์ดและก็พอลป็อกบาส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นเอดิสันคาวานี่โดยเกมนี้ในช่วง สามสิบ นาทีแรกทีมเยือนปีศาจแดงทำเกมได้ค่อนข้างจะน่ากลัวและก็มีโอกาสได้ประตูขึ้นนำก่อนจากทั้งลูกยิงไกลของเฟร็ดและก็ลูกโหม่งของอารอนวันบิซากาแต่ทว่าก็ยังไม่เฉียบขาดพอส่วนทางอาร์เซนอลก็มีจังหวะโต้กลับสวยๆหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นจังหวะของลากาเซตและก็นิโคลัสเปเป้ นาที สามสิบเจ็ด สกอตแม็กโทมิเน่มีอาการบาดเจ็บทำให้โอเลกุน่าโซชาเลือกส่งอองโตรีมาซยานลงสนามมาแทนทว่าช่วงเวลาที่เหลือยังทำอะไรกันไม่ได้จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาในช่วงครึ่งหลังรูปเกมของอาร์เซนอลดูดีขึ้นมากทีเดียวแต่กลับกลายเป็นว่าปีศาจแดงทีมเยือนมีโอกาสขึ้นนำก่อนนาที ห้าสิบเก้า เมื่อลุคชอเติมขึ้นมาในกรอบเขตโทษแล้วปาดเข้ากลางให้กับเอดิสันคาวานี่โฉบเข้ามาแปที่เสาแรกแต่ทว่าบอลยังไม่ผ่านแบรนด์เลโน นาที หกสิบสี่ อาร์เซนอลเกือบได้ประตูขึ้นนำเหมือนกันจากลูกฟรีคิกระยะ ยี่สิบ หลาของอาเลซอนลากาเซตที่ปั่นไปชนคานอย่างน่าเสียดาย ช่วงท้ายเกมนาที แปดสิบเก้า ปีศาจแดงพลาดได้ประตูขึ้นนำแบบสุดๆเมื่ออารอนวาวิสากาได้เติมขึ้นมาทางขวาและครอสเข้ากลางมาให้กับเอดิสันคาวานี่พยายามกระโดดเอี้ยวตัวยิงแล้วแต่ว่าบอลเฉียดเสาไปนิดเดียว ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรต่อกันไม่ได้จบเกมปีศาจแดงบุกมาเสมออาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อศูนย์แบ่งกันทีมละหนึ่งแต้ม โดยตารางคะแนนตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดมี สี่สิบเอ็ด แต้มตามหลังอันดับหนึ่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ สาม แต้มแต่เราก็แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดส่วนอันดับสามเลสเตอร์ซิตี้ที่มี สามสิบเก้า คะแนนอันดับสี่ลิเวอร์พูลที่มี สามสิบเจ็ด คะแนนและอันดับห้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่มี สามสิบห้า คะแนนจะลงแข่งในคืนวันนี้ หลังจบเกมโอเลกุน่าโซชากล่าวว่าพอใจกับผลงานของลูกทีมแล้วที่บุกมาเสมออาร์เซนอลในเกมนี้ได้เพราะว่าไม่เสียประตูในเกมนี้แถมยังเกือบจะเอาชนะคู่แข่งได้ด้วย โดยโอเลกุน่าโซชาได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมพอใจกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมในเกมนี้นะเราสามารถมาเก็บคลีนชีทที่นี่และก็มีโอกาสที่ดีเกือบจะคว้าชัยชนะได้ด้วยตอนนี้เราต้องทำให้ศูนย์หน้าของเรากลับมายิงประตูกันได้อีกครั้งนั่นคือก้าวต่อไปที่ผมหวังว่าจะทำได้ ผมรู้สึกว่าในช่วงครึ่งแรกเราครองเกมได้หมดนะ ส่วนในช่วงครึ่งหลังมันเป็นการเปิดแลกกันทั้งสองทีมมากกว่า และทั้งสองทีมก็มีช่วงเวลาที่ดีของตัวเองแตกต่างกันไป แน่นอนว่าผลลัพธ์ในนัดก่อนกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมันไม่น่าพอใจมากๆ เมื่อคุณลงสนามเล่นในบ้าน ทว่าเกมนี้เรามาเยือนอาร์เซนอลและก็มีความรู้สึกว่าพวกเราสมควรจะได้รับชัยชนะมากกว่า สิ่งนี้แหละมันคือการก้าวหน้าไปอีกขั้นของเราแล้ว ประเด็นร้อนหลังเกมปีศาจแดงบุกเสมออาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อศูนย์ ประเด็นที่หนึ่งรูปเกมสูสีขาดแค่ประตูเท่านั้น เกมนี้ต้องยอมรับว่าทั้งครึ่งแรกและก็ครึ่งหลังทั้งสองทีมเปิดแลกกันสนุกมาก เมื่อดูจากตัวเลขโอกาสการยิงประตูของทั้งสองทีมที่รวมกันมากถึง สามสิบเอ็ด ครั้ง แต่ทว่าขาดความเฉียบคมหน้าปากประตูเท่านั้น โดยเกมนี้แมนยูไนเต็ดมีโอกาสน่าได้ประตูเหลือเกินจากเอดิสันคาวานี่ถึง สอง ครั้ง โดยโอกาสแรกปาหลุดกรอบไป และโอกาสที่สองได้เอี้ยวตัวยิงในช่วงท้ายเกม แต่ทว่าก็หลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดาย ประเด็นที่สอง บรูโน่ fernandes กับฟอร์มเจอกับทีมท็อป หก ในศึกพรีเมียร์ลีกยังงัดฟอร์มเก่งไม่ออก ถึงแม้ว่าในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้บรูโน่ fernandes จะยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ทว่าตลอดการเจอกับทีมท็อป หก หก นัดที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ทว่าบรูโน่ fernandes ยังโชว์ผลงานได้ไม่น่าประทับใจนัก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์เกมหรือว่าจะเป็นการจบสกอร์ก็ตาม ซึ่งเขาก็ทำได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นจากลูกจุดโทษในเกมกับสเปอร์ และในเกมกับอาร์เซนอลที่เพิ่งจะจบไป เขาก็สร้างโอกาสเข้าทำให้กับเพื่อนร่วมทีมได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น ซึ่งก็ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างมาก ประเด็นที่สาม โยกแรดฟอร์ดไปขวาเกมรุกจืดจางทันที เกมนี้ถึงแม้ว่ามาคัสแรดฟอร์ดจะเริ่มต้นด้วยการเล่นตัวรุกฝั่งซ้าย แต่เมื่อสกอตแม็กโทมิเนมีการบาดเจ็บ โอเลกุน่าโซชาจึงเลือกส่งอองตรีมาสุยานลงสนามมาแทน และขยับพอป็อกบาลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตามเดิม และก็ให้แรดฟอร์ดไปเล่นทางตัวรุกฝั่งขวา ให้มาสุยานเล่นตัวรุกฝั่งซ้าย ซึ่งมันก็แน่นอนว่ามาคัสแรดฟอร์ดแทบจะโชว์ฟอร์มไม่ออกเลยทีเดียว เมื่อถูกขยับไปเล่นตัวรุกฝั่งขวา แถมอองโตนี่มาสุยาวที่ลงมาเล่นตัวรุกฝั่งซ้าย ก็เล่นไม่ออกเช่นกัน ดังนั้นตลาดรอบซัมเมอร์นี้ เชื่อว่าแมนยูไนเต็ดคงจะต้องซื้อใครเข้ามาสักคนแน่นอนกับตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งขวา ประเด็นที่สี่ สิ่งที่น่าจดจำในเกมนี้ปีศาจแดงสร้างสถิติไม่แพ้เกมเยือนในลีกติดต่อกัน สิบแปด นัด ซึ่งก็เป็นสถิติใหม่ของสโมสร และใน สิบแปด นัดที่ไม่แพ้ดังกล่าวนั้น ปีศาจแดงสามารถเก็บได้ถึง สี่สิบสี่ แต้ม ประกาศผลสอบนักเตะปีศาจแดงเกมบุกเสมออาร์เซนอล ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ดาบิด เดเคอาร์ เจ็ด คะแนน เกมนี้ดาบิด เดเคอาร์มีจังหวะเซฟประมาณ สาม ครั้ง และโดยเฉพาะลูกยิงของสมิธโรที่เซฟได้อย่างเยี่ยมมาก แต่ก็เกือบจะโดนอาเลซองลากาเซตจัดการเหมือนกัน โชคดีที่บอลไปชนคาน อารอนวันบิซาก้า แปด คะแนน เกมนี้ถือว่าอารอนวันบิซาก้าเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมมาก จัดการกาเบรียลมาติโนลี่จนเล่นไม่ออก เกมนี้ชนะแทคเกิลคู่แข่งถึง สี่ ครั้ง แถมมีจังหวะสำคัญบล็อกลูกยิงของวิลเลียนในช่วงต้นครึ่งหลังด้วย ส่วนเกมรุกก็เกือบจะได้แอสซิสต์ที่จ่ายให้กับเอดิสันคาวานี่ในช่วงท้ายเกมทว่าศูนย์หน้าชาวอุรุกวัยยิงหลุดกรอบไปนิดเดียว ลุคชอ เจ็ด คะแนน ต้องบอกว่าฟอร์มของลุคชอแบบนี้น่าจะทำเอาอเล็กซ์เตเลสนั่งยาวๆ เขามีจังหวะสำคัญในเกมนี้ก็คือจังหวะสอดขึ้นมาแล้วผ่านบอลให้กับเอดิสันคาวานี่ทว่าน่าเสียดายที่บอลมันมาแรงไปหน่อยทำให้เอดิสันคาวานี่ควบคุมทิศทางบอลยาก แฮร์รี่แม็กไกวร์หกคะแนน เกมนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์ยังรับมือกับลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมทว่าเขาก็โดนนิโคลัสเปเป้เล่นงานจนปั่นป่วนหลายครั้งเหมือนกัน วิกตอร์ลินเดเลฟ เจ็ด คะแนน วันนี้ลินเดเลฟเล่นได้อย่างแข็งแกร่งทีเดียว ยืนตำแหน่งรอดักบอลได้อย่างยอดเยี่ยม ดูแล้วเจ้าตัวมีสมาธิดีมากตลอดทั้งเกมนี้ เฟลดเจ็ด คะแนน เกมนี้เฟลดค่อนข้างจะโดดเด่นทีเดียวในแดนกลาง มีความขยันและก็คอยช่วยตัดบอลคู่แข่งได้มากถึง ห้า ครั้ง แถมในช่วงครึ่งแรกเกือบจะยิงประตูให้ทีมขึ้นนำก่อนด้วยซ้ำ สกอตแม็กโทมิเน่ หก คะแนน สกอตแม็กโทมิเน่อยู่ในสนามประมาณ สามสิบเจ็ด นาที ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไป โดยหลังจบเกมมีการเผยว่าแม็กโทมิเน่มีอาการตะคริวกินที่ท้อง บรูโน่ fernandes หก คะแนน เป็นอีกเกมที่บรูโน่ fernandes โชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เมื่อต้องเจอกับทีมท็อป หก สร้างโอกาสให้กับทีมได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น แต่ก็มีโอกาสยิงที่เรียกได้ว่าได้ลุ้นทีเดียว มาคัส แรดฟอร์ด หก คะแนน จังหวะกระชากบอลของมาคัส แรดฟอร์ดดูอันตรายมากๆ แต่ก็ดูเหมือนว่าจังหวะสุดท้ายเจ้าตัวยังขาดความมั่นใจ และสิ่งที่เหมือนเดิมก็คือ ยังตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอป็อกบา เจ็ด คะแนน ป็อกบาถือว่าทำได้ดีทีเดียวเมื่อถูกดันเป็นตัวริมเส้น ปั่นป่วนแนวรับของเจ้าถิ่นได้พอสมควร ถึงแม้ว่าอองโตนี่มาซิยานลงมาและเขาจะถูกถอยลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเช่นเดิม ก็ยังทำได้ดี เอดิสัน คาวานี่ หก คะแนน เกมนี้เจ้าตัวเล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ทว่าการเคลื่อนที่ก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิม มีโอกาสทองอยู่สองครั้งที่น่าจะเป็นประตูสุดๆ แต่ก็ยิงหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดาย ตัวสำรอง อองโตนี่มาซิยาน หก คะแนน เกมนี้ดูขยันและก็วิ่งไล่บอลมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับเกมรับอาร์เซนอลมากมายนัก เมสันกรีนวูด หก คะแนน ลงมาแล้วถือว่าได้บอลเยอะทีเดียว แต่ทว่าก็ยังไม่มีโอกาสจบสกอร์ หรือว่าทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากนัก หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม